หลังเสียกรุงพ.ศ. 2112 ฝ่ายอยุธยาได้รับผลกระทบอย่างมาก การฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมารุ่งเรืองได้ต้องอาศัยกำลังพลเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่น่าสนใจคือพระนเรศวรทรงรวบรวมกำลังพลจากไหนและเริ่มขึ้นเมื่อใด สังคมอยุธยาตั้งแต่การสถาปนาราชธานีเมื่อพ.ศ. 1893 จนถึงก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อพ.ศ. 2112 นับว่าเป็นสังคมขนาดใหญ่ที่มีกลุ่มคนทุกชนชั้นและหลากเชื้อชาติอาศัยอยู่ในอาณาจักร ชนทุกกลุ่มถูกจัดระเบียบและอยู่ภายใต้การปกครองแบบศักดินา ควบคุมด้วยกฎหมายที่มีแบบแผน แต่ภายหลังการศึกสงครามทั้งภายในและภายนอกอาณาจักรอยุธยาที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆ กินเวลาอยู่นาน จึงทำให้กลุ่มชนในสังคมเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงการกวาดต้อนไปเป็นแรงงานหรือเชลย อีกทั้งยังทำให้กลุ่มคนอันเป็นปัจจัยหลักของความมั่นคงในอาณาจักรแตกกระสานซ่านเซ็นและกระจัดกระจายไปตามแต่ละครอบครัว แต่ละชุมชนหรือแต่ละเมือง ความสูญเสียของอยุธยาในพ.ศ. 2112 ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนกำลังคนที่จำเป็นสำหรับฟื้นฟูบ้านเมือง แม้ว่าพระมหาธรรมราชาจะดำเนินการเกณฑ์ไพร่พลมาได้บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับฟื้นฟูบ้านเมือง เพราะเป็นการเกณฑ์จากไพร่พลที่ยังหลงเหลืออยู่ในราชธานีในชุมชนหรือในปริมณฑลและหัวเมืองอื่นๆเว้นแต่เมืองพิษณุโลก ที่ขณะนั้นยังไม่ได้แต่งตั้งผู้ปกครองและผู้ควบคุมหัวเมืองทางเหนือ แต่ภายหลังจากที่พระนเรศวรกลับมาจากการเป็นตัวประกันที่กรุงหงสาวดี ด้วยคุณสมบัติที่เหมาะสมของพระนเรศวรซึ่งเป็นที่ยอมรับจากเจ้าเมืองทางเหนือ ซึ่งส่วนมากเป็นพระสหายที่เคยร่วมการศึกสงครามกันมา และเป็นที่ยอมในฐานะเชื้อพระวงศ์สุโขทัยและเชื้อพระวงศ์สุพรรณภูมิ ทำให้พระมหาธรรมราชาทรงแต่งตั้งพระนเรศวรเป็นผู้ปกครองเมืองพิษณุโลกเพื่อควบคุมและฟื้นฟูหัวเมืองเหนือทั้งปวงในพ.ศ. 2114 พระราชกรณียกิจของพระนเรศวรและพระเอกาทศรสในการฟื้นฟูกำลังคนดำเนินเรื่อยมาระหว่างพ.ศ. 2114 ถึง 2148 จนในที่สุดกำลังคนจึงมีเพียงพอต่อการฟื้นฟูอาณาจักรอยุธยาโดยเป็นการรวบรวมไพร่พลจากแหล่งต่างๆประกอบด้วย 1. กำลังคนจากเมืองพิษณุโลกและหัวเมืองฝ่ายเหนือ การรวบรวมกำลังคนทางตอนเหนือเบื้องต้นมาจากพระสหายของพระนเรศวรบุตรหลานของเจ้าเมืองขุนนางในเมืองพิษณุโลกและหัวเมืองทางเหนืออาทิเมืองสุโขทัยเมืองศรีสัชนาลัยเมืองพิจิตรเป็นต้น นอกจากนี้ยังรวมไปถึงขุนนางทหารไพร่พลและราษฎร ที่กลับมาจากกรุงหงสาวดีพร้อมกับพระนเรศวร ภายหลังจากพระนเรศวรในวัยเยาว์ถูกเหยียดหยามข่มขู่ จึงเสด็จพร้อมข้าราชบริพารเป็นขุนนางสยามราว 300 คนไปพิษณุโลก และรวบรวมเข้าเป็นกองกำลังของเมืองพิษณุโลก นอกจากนี้ยังเปิดรับสมัครคนรุ่นวัยเดียวกันอีกด้วย 2. กำลังคนที่อาศัยอยู่ในถิ่นฐานเดิมและที่หลบหนีอยู่ในป่า หลังจากมอบหมายให้พระนเรศวรปกครองเมืองพิษณุโลก และหัวเมืองฝ่ายเหนือแล้ว พระมหาธรรมราชายังคงฟื้นฟูกำลังคนในราชธานีกรุงศรีอยุธยา โดยให้ขุนนางและเจ้าเมืองจัดเกณฑ์ไพร่จากกลุ่มคนที่ไม่ได้ละทิ้งถิ่นที่อยู่อาศัย และผู้ที่อพยพหลบหนีเมื่อเกิดสงคราม แต่กลับเข้ามาอยู่อาศัยตามเดิมเมื่อสงครามสิ้นสุดด้วย นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้ขุนนางที่ปกครองหัวเมืองทั้งหลายส่งทหารออกค้นหาคุ้มกันราษฎร หรือไพร่พลที่ยังหลบหนีสงครามอยู่ในป่า ให้นำมายังกรุงศรีอยุธยา 3. กำลังคนจากกลุ่มชนชาติต่างๆ ในช่วงที่พระนเรศวรทรงปกครองและประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก กลุ่มชนชาติประกอบด้วยชาวไทยใหญ่ชาวรามัญหรือมอญ ซึ่งอพยพมาจากการปกครองของพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง และเข้าไปสวามิภักดิ์ต่อพระนเรศวร จึงทำให้กองทัพอยุธยาและกรุงศรีอยุธยามีจำนวนคนเพิ่มขึ้น 4. กำลังคนที่ได้จากการเทครัว ระหว่างทางที่พระนเรศวรนำทัพมาจากเมืองแคลงเพื่อกลับไปยังกรุงศรีอยุธยาในพ.ศ. 2127 นั้น ทรงได้เทครัวไพร่พลจากเมืองต่างๆตามรายทางที่เดินทัพผ่าน และจากหัวเมืองเหนือทั้งหมดมายังกรุงศรีอยุธยาเพื่อเตรียมการรับศึกกับพม่า 5. การกวาดต้อนจากศึกสงคราม ทุกครั้งที่มีการยกทัพออกไปทำศึกสงคราม พระนเรศวรทรงกวาดต้อนเชลยมาไว้ยังกรุงศรีอยุธยา ซึ่งนำมาเป็นกองกำลังในการทำนาทำสวน ก่อสร้างและเป็นการฟื้นฟูทั้งการทหารและเศรษฐกิจ 6. การจ้างชาวต่างชาติมาเป็นทหารอาสาและผู้ฝึกอาวุธ เป็นหนึ่งในการฟื้นฟูกำลังคนของพระนเรศวร ตั้งแต่ยังเป็นผู้ปกครองที่เมืองพิษณุโลก จนในรัชสมัยของพระองค์เอง พระองค์โปรดให้ทำการจัดจ้างทหารต่างชาติเป็นจำนวนมาก จนนำมาจัดตั้งเป็นกองทหารและจัดเป็นหมวดหมู่ตามเชื้อชาติ เพื่อการออกรบและการฝึกอาวุธ การรวบรวมกำลังคนอันเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระนเรศวรและพระเอกาทศรสจากแหล่งต่างๆระหว่างพ.ศ. 2114 ถึง พ.ศ.
2148 ส่งผลต่อการฟื้นฟูอาณาจักรอยุธยาทั้งในแง่เศรษฐกิจและการสงคราม รวมถึงการฟื้นฟูระบบการปกครองที่สร้างความมั่นคงแข็งแรงแก่อาณาจักรอยุธยาอีกครั้ง หลังจากสูญเสียสถานะดังกล่าวไปเมื่อครั้งเสียกรุงพ.ศ. 2112 ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ